ทำความรู้จักแพร ภริตา สาวไทยในวง babymonster จากค่าย YG Entertainment เรียกว่ากลายมาเป็นกระแสโด่งดังมากจริงๆสำหรับน้องแพร ภริตา หรือที่ใครรู้จักกันในชื่อของ pharita หนึ่งในสมาชิกคนไทยจากวงเกิร์ลกรุ๊ป babymonster จากทางค่าย YG Entertainment ที่เธอนั้นได้เป็นสมาชิกที่ลิซ่าพูดถึงในบทสัมภาษณ์ของ Rolling Stone มาก่อน ในวันนี้เราเลยอยากจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับสาวน้อยคนนี้ ตามมาดูกันว่าเธอคนนี้เป็นใคร คาแรคเตอร์เป็นอย่างไร และความปั๊วปังจะมีมากขนาดไหน ถึงทำให้ใครหลายๆ คนตกหลุมรักเธอ โดยน้องมีชื่อจริงว่าแพร ภริตาชายคง ชื่อบน stage คือ pharita เกิดเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม พุทธศักราช 2548 ปัจจุบันอายุ 17 ปี ด้านการศึกษา น้องแพรเคยเรียนที่โรงเรียนร่วมฤดีวิเทศศึกษามาก่อน น้องแพรเป็นหนึ่งในสมาชิกคนไทยในวงเกิร์ลกรุ๊ป babymonster โดยในตอนเด็ก น้องแพรได้ผ่านการประกวดมาอย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นด้านการเดินแบบ ซึ่งเธอนั้นได้รับหลากหลายรางวัลเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น Miss Popular Vote เวที Miss Teen Thailand 2018 Talent Kids and Teen 2018 Asia Junior Fashion Runway 2018 Asia Pacific Art Fest 2019 Global Fashion Show 2019 Street Dance Junior จาก IDEO World Dance Cup น้องแพร ภริตาได้เข้ามาเป็นหนึ่งในศิลปินฝึกหัดของค่าย YG Entertainment ตั้งแต่ช่วงปลายปี 2019 ซึ่งในระหว่างนั้นเธอก็ได้ฝึกฝนและพยายามเป็นอย่างหนัก ไม่ว่าจะเป็นการร้อง เต้น performance ต่างๆ และได้โชว์ศักยภาพความปังครั้งแรกในฐานะเด็กฝึกใน live performance เพลง What Other People Say จากศิลปินแซมฟิชเชอร์เดมิโลวาตซึ่งจากโชว์นี้เองทำเอาใครหลายๆ คนประทับใจในเสียงที่ใส ก้องกังวาน แถมยังมี high note ที่ฟังแล้วขนลุกมากๆ และต่อมาในวันที่ 12 พฤษภาคม 2023 ที่ผ่านมานั่นเอง ทาง YG ก็ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่า น้องแพร ภริตาได้เป็นหนึ่งในศิลปินวง babymonster ซึ่งบอกเลยว่างานนี้ทำเอาแฟนคลับทั้งชาวไทยและ inter fan หลายคน ปักเม้นรัวๆกันเลยทีเดียวครับ ด้านคาแรคเตอร์และความน่ารักของน้องแพรที่ทำเอาใครหลายๆ คนตกหลุมรัก นั่นก็คือน้องเป็นสาวน่ารัก เป็นคนที่สดใสมาก เป็นคนที่ friendly ชอบช่วยเหลือคนอื่น อีกทั้งน้องแพรยังเป็นคนที่มีความพยายามและมุ่งมั่นสูงมาก มีการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ และนอกเหนือจากนี้แล้ว น้องแพร ภริตายังเป็นสาวสวยที่เก่งมากๆอีกด้วย โดยเธอนั้นสามารถพูดได้ถึง 3 ภาษา คือภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาเกาหลี ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเสน่ห์ล้นหลามมากๆครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและข่าวสารจาก K-POP Station หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ